เดี๋ยวนี้ขึ้นกับนักมวยนะครับ
เอาเก็บยกที่หนึ่งนะครับ นี่แข้งขวาไปทีนึงครับลูกศิษย์ของคทาเพชรนะครับส.ทวีศักดิ์ ฝั่งแดงส่วนน้ำเงินเนี่ยทีมงานส.นิภาพรครับ จากฝั่งน้ำยืน เอา วงในครับแม่แดงนี่มีลูกขวางหน้าครับเอาแทงซ้ายขวาคืนมาเอาศอกไปทีนึงโอกาสทุบเลยพี่อุทิศ เอาแยกปล่อยมือครับแม่เวลากรรมการบอกแยกต้องปล่อย
อ้าว นี่ครับทีมงานศิษย์คาถาเพชรก็ศึกดาวรุ่งหนองคำคานี่แหละ ทางหนองคำคาท่าคล้อ
โอ้หมัดครับแม่ ลูกน้องของคทาเพชรนี่ต้องมีหมัดเด็ดอยู่แล้วครับ
มาดูว่าลูกศิษย์ของคุณพระเดชครับคุณพ่อของฤทธิชัย
ไกลอีกนิดครับแม่แข้งขวาเบาๆครับ นี่ขวาวืดแบบนี้ไม่มีคะแนนครับ เนื่องจากไม่เข้าเป้า
เสียพลังงานด้วยนะครับ
เข้าเป้าเนี่ยต้องแถว ตัวแถวอะไรนะไม่ใช่ว่าตรงกลางนะพี่อุทิศเข้าเป้า
<laughs> เข้าเป้าคือเตะแล้วโดนนะครับ เตะให้โดนครับ
นี่วงใน แทงซ้าย ซ้ายมาขวาคืน แทงไปมองหน้าไปครับ เดี๋ยวมึงโดนประมาณนี้สายตา
ออกอาวุธครับ5 ยกนะครับ
ยกแรกนี่หายใจทางปากเลยครับ คู่ต่อไป ยกที่สองครับ
โกมินกับจงสนั่นให้เป็นคู่ที่9นะครับโกมินกับจงสนั่นเป็นคู่9ครับ
เอา หมัด เอา โดนหมัดก็ไม่ค่อยดีครับ มวยหญิงนี่ส่วนมากนี่โดนหมัดนี่ก็ไม่ค่อยชอบนะพี่อุทิศ
กลัวจะเสียโฉมเสีย
ประมาณนั้นครับ
หน้าปูดหน้าบวม <laughs>
นี่5,000ครับ นี่หมัดระยะประชิดก็ยังมีหมัดครับ
กอดคอต่อยหมัดว่างั้นเถอะ
ก็สงสัยเป็นสูตรสำเร็จครับแบบนี้
ว่ากันไป เอายังไงก็ได้ให้คู่ต่อสู้เจ็บ <laughs>
ไกลอีกนิดครับ นี่ขยับมาขวามาขวาคืนโอ้โห นี่เอา ยางมีปัญหาไหม เพราะว่านักชกฝั่งมุมน้ำเงินอยู่บ้านก็กรีดยางประจำมานี่เจาะยางครับพี่อุทิศ
ลุงภูธรบอกว่ายางเปอร์เซ็นต์หรือยังมือสอง
แต่ถ้าเป็นรถลูกภูทรนี่การันตีได้เลยครับยางเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากยางใหม่มันแพงครับ
ยางเปอร์เซ็นต์ก็500-600ยางใหม่ก็ 2,000 แล้วครับ
เอาให้ต่อเนื่องครับ
สารวัตรโลกเงินนะครับต้อนรับด้วยนะครับ นี่เมื่อคืนก็คงจะประสบความสำเร็จนะครับ ที่ตลาดบิ๊กไนท์เมื่อคืนนี้สำโรง
คู่มวยก็ได้เสียครับเมื่อคืน
โอ้มันมากๆเลย
แฟนๆก็ไปเยอะพอสมควรครับไอ้นี่ลูกขวางเอาเสียบซ้ายซ้าย เอาหมดยกที่สองครับ
นี่ก็วันที่ 13 นะครับเสียนภูธรฝากมานะครับ 13 พฤษภาคมครับ
ดูว่ายกสามครึ่งทางครับ แดงนี่ได้ส่วนสูงน้ำเงินได้ส่วนหนาครับ กนกเพชรศิษย์คาถาเพชรนะครับฝั่งแดงน้ำเงินในพลอยไพลินส.นิภาพร
โกมินครับโกมินที่ด้านหลังผู้บรรยายนะครับคู่ชกของยงสนั่นครับโกมินวินอุบลครับที่ด้านหลังผู้บรรยายด้วยครับ โอ้ดูครับ แหม ใครจะเกาะจะขวางได้ดีกว่าครับ เพราะว่ามวยเข่าเนี่ยต้องแต่งตัวหน่อยว่างั้นเถอะ ถึงจะตีได้ครับ
ดูว่าใครออกก่อนครับแม่ขยับแม่หลอกจะออกไม่ออกครับนี่ออกก่อนเลยครับ นี่ขวาวืดแม่ดีที่หมุนตัวเร็วครับไม่งั้นอาจจะโดนเตะก้นนะพี่อุทิศ
แกรอจังหวะสองอยู่แต่ช้านิดนึง นี่ทางด้านของ พลอยไพลิน
แม่ยังไม่กล้าออกเอาหมัด 1-2 วงในของ แม่แดงนี่มีลูกขวางหน้าครับ โอ้ เสียหลักล้มทั้งคู่อ่ะ
เอาต่อครับต่อครับอย่า ให้ขาดช่วงออกอาวุธ
แม่ยังเป็นเกมไม่ค่อยต่อเนื่องครับ แม่เป็นระยะระยะคล้ายๆไส้กรอกครับพี่อุทิศ
เหมือนศีลข้อ 5เลย สุราเมระยะระยะ เดย์นะครับหลวงพ่อพระครูวัดบ้านเสียวของเรานะครับ
ก็ถือว่าเรามาร่วม birthday นะครับ โอราชภัฏวันนี้ก็มาทีมงานประสานคู่มวยฝั่งอุทุมพรโพศรีสุวรรณเมืองจันทร์ครับและหลายศึกครับ เซียนนม ยกที่สี่ยกสำคัญครับฉะนั้นต้องใส่กันให้เต็มที่หนู นี่มาหมัดมา ขยับ ไม่จะออกไม่ออกครับนี่ขยับขยับโอ้แข้งกับหมัดเอาอีกขวาไปหมัดมา นี่วงในขวางกนกเพชรเสียบ ซ้ายมา3 เมตร4 เมตร5 เมตร เอา นี่แทงขวาคืนเอายัดซ้าย เอาแยก เอามันต้องอย่างนี้ครับต้องออกให้ต่อเนื่องครับ นี่เสียบุญเพชรเชิงชายนี่แม่พยายามตะโกน กำชับครับ นี่ขวามา นี่มาผ่อนอีกแล้วพี่อุทิศ
สบายนี่แหละมวยหญิงก็อย่างนี้นะ ประเภท ไปเนิบเนิบไปเรื่อยๆ
นี่วืดอีกแล้วเอาแข้ง ขยับ ขยับ
อ้าว
นี่ขวาไปครับเอาถีบถีบ
อ้าว อ้าว
แข้งมา
เตะขาเตะขาได้ดีนะครับ แต่ว่ายางแกสงสัยยางใหม่ <laughs> โอ้โหจับเทจับทุบลงไป
โอ้โห เสียหลักครับ เอาให้ต่อเนื่องให้ต่อเนื่อง ออกมาแซ่จ้องอีกแล้ว
อ้าวทีมงานของน้ำยืนอ้าวละครับ
หมดยกสี่แล้ว
อ้าว
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ นี่ดูว่าการแก้เกมแต่ละฝ่ายครับเอายังไงครับเนื่องจากสถานการณ์ ยังไม่ต่อเนื่องเอายกนี้นี่ใส่กันเต็มที่ปิดมาไม่ยังไม่ลงครับขวาง กนกเพชร ขวางแล้วก็ทุบ นี่ซ้ายไปซ้ายไปอีกซ้าย ยังไม่ลงเอาขวา เอาแล้วเอามาแทงขวาคืนครับเอาซ้ายไป ซ้ายไป นี่มันต้องอย่างนี้ครับเอาแทงไหม ไม่ยังไม่ค่อยถนัดแยกครับอาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุล
นี่คุณพระเดชก็บอกว่าเข้าสิเข้าสิ ทีมงานส.นิภาพร ดูว่าโอ้ใช่
หมัดไป ตอนนี้เมื่อความสวยไว้ที่บ้านก่อนนะครับช่วงนี้ก็ผมเผารุงรังไปก่อนโอ้ซ้ายมา หักหัก <laughs> ยังไม่ลง เอาอัดเลยยกสุดท้ายแล้ว
เอาละครับโอกาสแพ้ชนะมีทั้งคู่แล้ว
ลุยขยับ ถีบ ขวามา ใน อย่าหมด เอาอีก หมัดมาหมัดมา เอาขวาง แทงขวาไปทีนึงเอาซ้ายคืนซ้ายมา2 เมตรเอาแยก ถูกคู่จริงๆครับไม่แน่ครับ ต้องมีภาค2และคู่นี้
โยกเข้าไปต่อครับทีมงานส.นิภาพรโดนถีบออกมาก่อน ยังไม่ละความพยายามยังคงเดินออกอาวุธ พลอยไพลิน เตะเอา
หมดยกสุดท้ายครับมารอผลอย่างเป็นทางการจากอาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุลมาที่อาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณ ชัยนรงค์ใจตรงครับแล้วก็ท่านสุดท้ายอาจารย์ประมวลยืนนานชูมือให้กับ น้ำเงิน
ไปที่อำเภอน้ำยืนครับ พลอยไพลินส.นิภาพร